สวัสดีครับ พบกับผมนะครับฮิม QuickServ วันนี้นะครับเรามารีวิวกันนะครับสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานในระดับขององค์กรนะครับในรุ่นนะครับ Dell OptiPlex สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับซึ่งโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลที่เราเรียกว่าตัว Small Form Factor สำหรับตัว นะครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ Small Form ตัวเนี้ยนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างเหมาะนะครับกับการใช้งานทั่วๆไปเลย ผมว่ามันเป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดด้วยต้องบอกอย่างนี้นะฮะ คือด้วยขนาดตัวเองเนี่ยเขาจะสามารถที่จะวางบนโต๊ะทำงานได้นะครับ ถ้าเราดูนะฮะจริงๆตรงนี้เขาจะมียาง นะครับมียางวางทั้งในลักษณะที่วางด้านท้ายเครื่องนะครับหรือว่าจะวางนอนลักษณะนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เองก็ เป็นเป็นรุ่นที่ถ้าเทียบราคาแล้วก็ตัวขนาดเครื่องเนี่ยผมว่าค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรนะคุ้มค่าที่สุดนะครับเหมาะที่จะมาใช้ที่สุดนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่าขนาดเครื่องเนี่ยนะครับซึ่งราคาก็ค่อนข้าง vary กันด้วยนะครับยิ่งเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแพงนะครับอ่ะมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านบนตรงนี้นะเป็นปุ่มเปิดปิด นะครับกดแล้วก็จะกรึกกรึกนิดหนึ่งนะครับมีไฟนะครับสถานะการอ่านเขียนข้อมูลของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับมี Universal Universal Jack นะครับ Audio ต่อหูฟัง ตรงนี้เป็น ยู เอส บี แบบ สองจุดศูนย์ นะครับมีมาให้สองพอร์ตเราสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็น dummy เล็กๆมาด้วยนะครับจริงๆก็คือเป็นช่อง ยู เอส บี แหละเข้าใจว่าเขาคงดีไซน์มาสำหรับบางรุ่นย่อยนะครับที่จะมีตัวช่อง ยู เอส บี มากกว่าสองช่องนะครับ ตรงนี้นะฮะข้างด้านข้างเนี่ยตรงนี้เป็นตัว Optical Drive ตรงนี้ก็ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าบางโมเดลเองเนี่ย Optical อาจจะไม่ได้ใส่มานะครับตัวนี้ถือว่าเป็น option แต่รุ่นที่เรานำมารีวิววันนี้มีตัว ดี วี ดี Optical Drive มาให้ ด้านล่างก็จะเป็นตัวชื่อรุ่นนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไป OptiPlex สามศูนย์เก้าศูนย์ นะครับมีโลโก้ Dell นะครับมีรังผึ้งนะฮะตัวระบายอากาศแล้วก็สำหรับรุ่นนี้ที่เรามาคุยกันเนี่ย เราใช้ตัว ซี พี ยู Core ไอ ไฟว์ นะครับมาเป็นตัวรีวิวแต่จริงๆเขาหลากหลายนะต้องบอกงี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงอันนี้เรามาดูด้านหลังเครื่องกันบ้างนะครับ พอร์ตจะดูค่อนข้างแน่นนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าตัว small form พื้นที่เขาไม่ได้เยอะมากนะฮะก็จะมีช่องระบายอากาศ นะครับช่องระบายอากาศตัวนี้มี Windows มาให้ด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัว Windows เองก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับเป็น Windows สิบ Windows สิบเอ็ดนะปัจจุบันเป็น Windows สิบเอ็ด แล้วแต่ว่าท่านไหนที่ได้ตัว license ที่เป็น Windows สิบ ไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าสามารถที่จะอัปเกรดเวอร์ชันได้เลยนะครับตัว Microsoft เนี่ยยินดีนะครับให้เรากดอัปเกรดได้เลย ตัวนี้นะครับเป็นช่อง Line Out นะครับแล้วก็ มีตัวที่ต่อมอนิเตอร์อยู่สามพอร์ตตัวนี้เป็นแบบ Display Port หนึ่งจุดสี่ นะครับสองพอร์ตแล้วก็มีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะครับตัวนี้จะเป็นพวก Serial นะครับ อ่าเป็น label เล็กๆตัว Service Tag นะครับไปเปิดเคสได้นะครับพอร์ต อ่ารุ่นที่มารีวิวเนี่ยตัวเคสเนี่ยเขารองรับอ่าจริงๆต้องบอกว่าเป็น dummy ติดไว้แหละนะแต่ว่าจริงๆเขา support ตัวพอร์ตที่เป็น อาร์ เอส สองสามสอง ที่เป็น Serial Port ด้วย ตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีนะฮะเลยเป็น dummy ไว้ ตัว ยู เอส บี ด้านหลังเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี แบบ สามจุดสอง Gen หนึ่ง ให้มาเลย สี่ พอร์ต แล้วก็เป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ต รวมไปถึงมีตัว Network LAN ที่เป็นแบบ Gigabit ด้วย รวมไปถึงตัวพอร์ต อ่าตัว power supply นะครับเป็นต่อสาย เอ ซี ธรรมดา โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวพอร์ต วันนี้เรามาดูกันในเรื่องของตัวสเปคบ้างแล้วกันนะครับ อ่านะฮะ อ่า สติ๊กเกอร์ด้านหน้าชัดเจนนะครับว่ารุ่นที่เราคุยกันเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เป็น ไอ ไฟว์ นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็รองรับ ซี พี ยู ที่ตั้งแต่ตัวล่างขึ้นมาก็คือพวก Pentium นะครับ Celeron นะครับรวมไปถึง ไอ สาม แล้วก็ ไอ ไฟว์ ตัวนี้จะ maximum ที่ ไอ ไฟว์ สูงสุดก็อยู่ที่ หก core สิบหก thread นะครับก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้งาน แต่ว่าถ้าจริงๆ ถ้าใช้ในองค์กรเนี่ยผมว่า ซี พี ยู ระดับพวก ไอ สาม ไอ ห้า ก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอนะครับตัว Memory นะครับตัว Memory เนี่ยเครื่องเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะติดตั้งมาให้แปดกิกต้องบอกงี้แปดกิกแต่ว่าสามารถที่จะอัปเกรดสูงสุดเนี่ยได้ถึง หกสิบสี่กิกตัวเครื่องมี สอง สล็อตนะครับผมอยากจะเปิดให้ดูจังเลยแต่ผมไม่ค่อยชำนาญนะครับดูซิว่าผมจะเปิดฝาเคสได้ยังไงบ้างอ่ะฮะ อ่า อ่ะไหนๆพูดไปพูดมาเปิดกันเลยดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นิดนึงเนาะ จริงๆเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ผมเปิดนะครับเนี่ยเขาจะมีตัวสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเรากดลงมาเนาะเราก็สามารถที่จะไลด์สไลด์ตัวฝาเคสออกมาได้อ่าผมก็เปิดได้นี่ผมเปิดครั้งแรกนะผมบอกเลยผมเพิ่งเปิดครั้งแรก นะ <coughs> ครับ Memory เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงนะครับจริงๆเนี่ยเขามี อ่าสล็อตมาจริงเขาซ่อนอยู่นี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมีสองสล็อต ซึ่งสองสล็อตตัวนี้รองรับสูงสุด หกสิบสี่กิก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย maximum ต่อหนึ่งสล็อตเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสองกิก อันนี้ก็ลองคุยกับทางเซลล์ดูก็ได้ว่า เราจะ config memory เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ในสำนักงานเนี่ยว่าแปดกิกก็ถือว่าเหลือเฟือนะฮะใน power supply นะครับอ่าเมื่อกี้สล็อต พี ซี ไอ Express ที่ผมติดไว้ ถ้าเราดู interface นะครับมันก็จะมีแบบ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สิบหก นะครับแต่ว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเนื่องจากว่าขนาดของพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า low profile เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่การ์ดที่มาติดตั้งเนี่ยต้องเป็นแบบ low profile ด้วยถ้าเราไปใช้การ์ดที่เป็นขนาด full height ทั่วๆไปเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับขามันจะเกินขึ้นมาจากตัวเคส นะฮะ จาก ตัว manual เนี่ยจากตัว data sheet แล้วเนี่ยตัวดิสเนี่ยเราสามารถ ติดตั้งได้สองตัว นะครับสองตัวสองตัวเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องเป็น เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น พี ซี ไอ Express เนี่ยหนึ่งอันนะครับรวมกับดิสที่เป็น spindle หรือว่าเป็นจานหมุนนะครับแต่ว่าตัวดิสที่เป็นจานหมุนเนี่ยเราต้องเลือกนะฮะว่าเราจะใช้ที่เป็นแบบ สองจุดห้า นิ้วหรือว่า สามจุดห้า นิ้วเราไม่สามารถที่จะใส่ดิสที่เป็น สองจุดห้า นิ้วสองลูกนะครับหรือว่าดิสที่เป็น สามจุดห้า นิ้วสองลูกเนี่ยมาคู่กันไอเนี่ยทำไม่ได้นะครับเราต้องเลือกดิสจานหมุนหนึ่งลูกแล้วก็ใส่การ์ดที่เป็น เอ็ม ดอท ทู หนึ่งลูกเดี๋ยวเรามาดูตัว chipset บ้างดีกว่านะครับเพราะว่า chipset นี่ก็ถือว่าเป็นหัวใจหลัก ของการทำงานการ integrate กันระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ตัวรุ่นเนี้ยนะครับจะเป็น chipset ตัว Intel คิว สี่เจ็ดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่พอสมควร นะครับที่มันมี heatsink อยู่แถวเนี้ยนะครับเนี่ย นะฮะก็จะรองรับพวกอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็จะ integrate พวก controller นะครับต่างๆที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะถ้าสังเกตดูเนี่ยตัวพวก capacity ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นพวก solid capacity ทั้งหมดแล้ว นะครับเราจะไม่เคยเราจะไม่เห็นในพวก capacity ที่เป็นแบบตูดบวมๆอ่ะที่พร้อมระเบิดนะครับพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วงั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการใช้งานที่ ค่อนข้างจะทนทานนะครับอาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับวันหนึ่งทำงานแปดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงเนี่ยใช้งานไปเลยสามปีห้าปีเนี่ยนะฮะก็จะค่อนข้างเหมาะสำหรับรุ่นพวกนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้พูดไปก่อนหน้าก็คือเรื่องของตัว wireless นะครับ ตัวเนี้ยเขา support สูงสุดที่เขา support นะคือเขา support ถึง Wi-Fi หก แต่ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกรุ่นเนี่ยจะได้ที่เป็น Wi-Fi หก มาทั้งหมดเช่นเดียวกับตัว Bluetooth นะครับ Bluetooth เองเขาจะมีตั้งแต่เวอร์ชันที่เป็น ห้าจุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ ห้าจุดสอง นะครับซึ่งถ้าเราเลือกตัว Wireless Controller ที่เป็น Wi-Fi หก เนี่ยเราจะได้ตัว Bluetooth ที่เป็น ห้าจุดสอง มาด้วยนะอันนี้ลองเช็คกับเซลล์ดูแล้วกันแต่ถามว่าจำเป็นมากน้อยแค่ไหนก็ลองดูกันนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ในพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเรามี Wi-Fi อยู่ใกล้ๆนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากก็ได้หรือว่าเราไม่ได้ต้องการพวก bandwidth transfer เยอะๆนะครับ Dimension ของเครื่อง นะครับ Dimension ของเครื่องเนี่ยจากคู่มือเนี่ยนะครับคือเขาบอกว่า ทุกด้านนะไม่เกินหนึ่งฟุตเลยนะครับขนาดความสูงตรงนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าเซน นะยี่สิบเก้าเซนนะครับขนาดความลึกนะครับขนาดความลึกตรงนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสอง ยี่เกือบเกือบฟุตนะครับเกือบฟุตเพราะนี้ dimension ทุกด้านเลยตรงนี้นะครับไม่ถึงหนึ่งฟุตนะครับรวมไปถึงตัวความหนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับความหนาตรงนี้เองเนี่ยในสเปคก็จะอยู่ประมาณสักเก้าเซนเศษๆนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีนะครับอย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นว่าเราวางบนโต๊ะได้เลยไม่ได้ถือว่าเกะกะมากมายครับก็น่าสนใจนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Dell OptiPlex สามศูนย์เก้าศูนย์ ก็เพิ่งจะ นำออกมาไม่นานด้วยนะครับเข้าใจว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้เห็นโมเดลลักษณะเนี่ยที่ใช้ ซี พี ยู Intel Gen สิบเอ็ด นะครับปัจจุบันยังเป็น Gen สิบ อยู่ ครับก็ยังไงถ้าสนใจก็ลองสอบถามทางฝ่ายขายของทาง QuickServ เข้ามาก็ได้นะครับสำหรับวันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับในการรีวิวสินค้าในลำดับถัดไปนะครับขอบคุณครับ